หลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษที่มีพื้นที่ทำกินอยู่ริมคลองลำห้วยสำราญกว่า 1,500 ไร่ มักได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก โดยในช่วงหน้าแล้งน้ำในลำห้วยสำราญจะแห้งขอด ขณะที่หน้าฝนก็จะประสบกับปัญหาน้ำจากลำห้วยสำราญไหลเข้าท่วมไร่นาอย่างเสียหายทุกๆปีทำให้หลายครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น หรือนำที่นาไปจำนองเพื่อหาเลี้ยงดูครอบครัวแต่หลังจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.โพพร้อมด้วยชาวบ้านจัดทำประชาสังคมเพื่อบริหารจัดการระบบน้ำร่วมกัน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทานในการขุดลอกลำห้วยสำราญ รวมถึงขุดคลองกุนฮีและกุนจาน เพื่อใช้ให้เป็นแก้มลิงรับน้ำจากคลองลำห้วยสำราญ พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่2เครื่อง เพื่อสูบน้ำส่งไปให้ชาวบ้านใช้ทำนา ทุกวันนี้ชาวบ้านที่นี่ไม่ประสบปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วมอีกแล้ว นายเสถียรจันดวงศรีชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลโพเล่าว่า เมื่อก่อนทำนาไม่ได้จนต้องประกาศขายที่ดินในราคาไร่ละ 3,000 บาท แต่ก็ไม่มีคนซื้อจนต้องนำที่ดินไปจำนอง แต่หลังจากมีการทำแผนบริหารจัดการน้ำทำให้ที่นาเกิดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ที่ดินบริเวณนี้แพงขึ้น แม้จะมีนายทุนมาให้ราคาสูงถึงไร่ละ1 ล้านบาท แต่ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครคิดจะขายที่ดิน หรืออพยพไปอยู่ที่อื่นอีกเลย
ตอนนี้ปลูกทั้งพริกทั้งถั่ว มะเขือแตงนำครับ หลายอย่าง
แต่ก่อนเนี่ยตั้งแต่บ่มีคลองนี่
ตั้งแต่บ่มีคลองก็ปลูกยากและหน้านี้ เซาปลูกแล้วครับ เพราะว่ามัน แดด แรง แล้วก็แล้งนำ
จากแม่น้ำมูลและหลากออกมาจากห้วยสำราญตรงนี้น้ำเราจะท่วมทุกปี
ด้านนายณัฐกิจกองรักษานายกอบต.โพเปิดเผยว่าเมื่อก่อนชาวบ้านในเขตตำบลโพแห่งนี้ยากจนกันมากแต่หลังจากกรมชลประทานอนุมัติงบประมาณเพื่อขุดลอกลำห้วยสำราญและคลองกุนฮีและคลองกุนจานพร้อมมีการทำประชาสังคมเพื่อวางแผนการบริหารจัดการน้ำสามารถทำนาได้ถึงปีละ2
ท่วมทุกปีแล้วมีปัญหากับเกษตรกร ทำนาไม่
ครั้งและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
เราของงบประมาณจากกรมชลประทานมาขุดลอก ขุดจานมาขุดลอก ขุดฮีเป็นแก้มลิงซึ่งรองรับน้ำที่ จาก ลำน้ำมูลเข้ามาเก็บไว้ตรงนี้และเราได้แก้ปัญหาน้ำแล้งโดยที่เราติดต่อของงบประมาณจากทางชลประทานให้มาตั้งสถานีสูบน้ำจากห้วยสำราญ และก็สถานีสูบน้ำที่ แก้มลิงกุดฮีมี2สถานีซึ่งในส่วนนี้เราได้บริหารจัดการน้ำมาและน้ำอุดมสมบูรณ์ทำให้เราทำนาปังได้ปีละ2 ครั้ง
สำหรับการบริหารจัดการน้ำนั้นทางอบต.โพจัดรูปแบบแปลงทำนาปรังเพื่อควบคุมการใช้น้ำให้มีคุณค่ามากที่สุดโดยนำพื้นที่นาของชาวบ้านจำนวน 395 ครัวเรือน
การบริหารจัดการน้ำเราก็จะมีหัวหน้าสายคลองครับซึ่งมีคลอง
มาแบ่งจัดเป็นล็อกซึ่งแต่ละล็อกบริหารการจัดน้ำกันเองโดยให้ได้ประโยชน์สูงสุด
เรียบลงมานี้ และเราจะมีสมาชิ
และนี่ก็คือตัวอย่างความสำเร็จของการบริหารการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนที่เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งนอกจากจะมีความร่วมมือของชาวบ้านแล้วการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเองก็ทำให้ชาวบ้านตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษที่เคยยากจนเป็นหนี้เป็นสินยอมขายที่ดินทำกินกลับมามีอาชีพมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด